เอาละนี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนนี้และสาวโสดสิบสองคนเห็นว่ามันทะแม่งทะแม่งดับไฟไปแต่อีกสิบแปดคนอยากรู้จักคุณมากกว่านี้เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณครับทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กัน
สวัสดีครับ ตานุครับ อนุชา ศรีพลเรือนครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ แล้วก็ประกอบอาชีพเป็น personal trainer ครับ แล้วก็นายแบบอิสระครับ ผมมีความชอบของผมเนี่ยส่วนตัวเลยก็คือผมชอบขับบิ๊กไบค์ครับ ถ้าในวงการเทรนเนอร์อะไรเงี้ย การที่เราจะไป train ลูกค้าเนี่ยคือแต่ละที่มันห่างกันอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าเราใช้มอเตอร์ไซค์ปกติเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ทันเวลา มันต้องทำแข่งกับเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราขับบิ๊กไบค์เนี่ยซีซีมันสูงกว่า แล้วมันก็ ทำเวลาได้ดีกว่าครับ เอาง่ายๆคือติดความเท่ด้วย ใช่ครับ ก็เลยชื่นชอบบิ๊กไบค์ครับ มีไปออกทริปไหมมีครับ ก็คือทุกๆวันหยุดของผมเลย ไปทุกอาทิตย์เลยครับ ก็ต่างจังหวัดเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปถึงแบบภาคเหนือภาคอีสานอะไรขนาดนี้ อย่างมากก็ติดติดกรุงเทพอย่างเช่นแบบปราจีนบุรี สระบุรี ลพบุรีประมาณนี้ คนที่เข้ามาต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ครับ แล้วก็มีความอดทนสูง เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าออกไปต่างจังหวัดไกลมากๆเนี่ยมีระยะเวลาประมาณสักของ สองถึงสาม ชั่วโมงได้เลย ถ้าแฟนกลัวใช่ไหมครับ ไม่มีปัญหาครับ คุณเลือกที่จะเดินทางไปรถที่สะดวกได้เลย อย่างเช่นรถเก๋งหรือว่ารถประจำทาง ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเลือกที่จะขับบิ๊กไบค์ตามไปครับ แยกกันไปได้ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วก็ชอบออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายทั้งในยิมแล้วก็ออกกำลังกายบนเตียง ถ้าพูดเรื่องเซ็กตรงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังมาก ไม่ชอบคนที่ติดเล่น อยากให้โฟกัสในสิ่งที่ทำตรงนั้นเลย โดยที่ไม่วอกแวกแล้วก็ไม่หาเรื่องอื่นมาแทรกระหว่างทำกิจกรรมครับ เคยเจออย่างเช่นแบบสมมติว่ามีกิจกรรมด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็น feel แบบว่าเฮ้ยเธอพรุ่งนี้เราจะไปไหนเฮ้ยเธออยู่ดีๆก็แบบโยนมุกมาติดขำติดตลกกันอะไรครับ มันก็เลยทำให้เสีย feel หรือเสียอารมณ์ตรงนั้นเอง โดยสเปคของผมเนี่ยปกติแล้วผมชอบคนเปรี้ยวๆเผ็ดๆเลย แต่ถ้าภายนอกเนี่ยเขาดูเรียบร้อย แต่ถ้าเรื่องบนเตียงแบบเขาแซบเนี่ยผมก็โอเคครับ ถ้าเกิดนิ่งๆใช่ไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสอนงานให้ <laughs> ฝากถึงสาวๆทั้ง สามสิบ คนนะครับ ขับรถผมอาจจะซิ่ง แต่ถ้าผมมีรักจริงเนี่ยผมไม่ชิ่งแน่นอน อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
เออดีนะมึงดูมุ่งดีนะ
เสียดายเสียดายแทนสปาย
ฮะ
อืม
โอ้เอาล่ะเรามาคุยกันเป็นเรื่องเรื่องอาชีพก็คือเทรนเนอร์
เสียดายเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่คือเข้ากับไลฟ์สไตล์มากคือเวลาไปทำงานมันรวดเร็ว
ใช่ครับ
ในวันพักผ่อนก็สามารถขี่เล่นได้
ใช่ครับ
แปลว่าผู้หญิงที่จะคุยกับคุณต้องน่าจะต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้ก็ดีครับ แต่ว่าถ้าซ้อนไม่ได้ ต่างคนต่างไปก็ได้ครับผมขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
โอเคแล้วไม่ใช่รถยนต์เลยฮะ
<laughs> อ่าถ้ารถประจำทางใช้ครับแต่ถ้ารถยนต์ธรรมดาไม่ได้ใช้
โอเค โอเคเอาล่ะ แต่เรื่องนี้ไม่น่าสนใจเท่าไอ้เรื่องบนเตียงที่คุณเล่าให้ฟังอยากได้คนที่แบบตั้งใจทำจริงๆอย่าติดเล่นอย่าติดตลกมันคือยังไงครับผมไม่เข้าใจ
เออ
จริงๆอ่ะการการมีกิจกรรมการอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าพูดตามความเป็นจริงเลยเราก็อยากให้เขาโฟกัสตรงจุดนั้นไม่ใช่แบบว่าวอกแวกหรือแบบหาเรื่องที่แบบติดตลกไอ้เราก็เส้นตื้นด้วยประเด็นพอเส้นตื้นเส้นตื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลามีกิจกรรมอะไรกันแบบยิงมุกมาเนี่ยไอ้เราก็ติดขำมันไม่ลงไงทีเนี้ย
อ่าอ๋อ อ่าเหี่ยวเลย <laughs> จะมาจะมาอะไรกันตรงนั้นเออ
เออตุ้งแช่แห่อะไรเงี้ยไม่ได้เลย
อ่ะเล่าเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอหน่อย ติดเล่นน่ะ
ก็เรา อ่าก็ก็เป็น feel แบบกำลังมีกิจกรรมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันประมาณ แล้วถามถามคิว
แล้วเหมือนแบบเหมือนเหมือนเคยเจอสถานการณ์หนึ่งที่แบบมันตลกมากๆนะ แล้วประเด็นคือกำลังทำกิจกรรมกันอยู่แล้วพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา
เออ เออ
มันก็เลยเหมือนแบบพอเราเส้นตื้นอ่ะมันก็เลยขำแล้วแบบมันไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจบกิจกรรมวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ผมไม่ ในประสบการณ์ของผมผมก็ไม่ค่อยได้เจอคนติดเล่นนะแต่ว่าบางทีเป็นเราซะเองอ่ะ
อืม
ด้วยความที่เป็น comedian นึกออกไหมเวลามันนึกเรื่องอะไรที่มันแบบเฮ้ยอันนี้ดีเว้ยอันนี้ฮาเว้ย
เดี๋ยว นึกถึงเวลานั้นนะนะ
มันมีแวบเข้ามาแวบหนึ่งอันนี้ คุณเองก็เป็น comedian บางทีมุกดีๆมันเหมือนโจรนะบางทีมันนึกได้ขึ้นมา
แล้วเราจะพูดมันต้องรีบพูดตอนนั้นแหละอีกอีกยี่สิบนาทีมึงค่อยพูดได้ไหม
ไม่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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติเราจะไปจดไว้แต่บางทีเคยไหมยืนเฉยๆแล้วแบบ <laughs> แบบ แบบนึกในหัวแล้วแม่งฮา
เออ
แล้วแม่งฮาเราก็กำลังแบบเราก็กำลังทำทำอยู่แล้วก็ <laughs> หัวเราะขึ้นมา หัวเราะขึ้นมาผู้หญิงก็ เป็นขำไรอะไรเงี้ย ขำ
เราใช้ท่าเดี๋ยวเราทำอย่างเงี้ย
เออ <laughs> แล้วก็เปล่าเปล่าโทษทีพอดีมันนึกแววอะไรมาแล้วล่ม อันนี้เป็นความผิดของผม้เอง
ไม่ได เออ
แล้วล่ม
เรารู้สึกว่าเออกิจกรรมนั้นมันก็ควรจะจะโฟกัสกับกิจกรรมนั้น
อ่า
ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีคนที่มองเรื่องเซ็กเป็นแค่หนึ่ง part หรือว่าเป็นแค่มื้ออาหารหนึ่งมื้อที่เขาทำทำแล้วเขาสามารถทำกิจกรรมอื่นไปได้ก็มี
เรื่องตลกอ่า
ยังไงดูบอลไปเงี้ยเหรอ
กินขนมก็มี
คือขนม
เออ
คือยังไงนอนจกขนมถุงเงี้ยเหรอ
จากอยู่บนเตียงก็อุ้มเราแล้วก็เดินไปกินขนม <laughs> อะไรแบบเนี้ย
อ่ะอยาก
มันก็จะมีคนประเภทแบบนั้นเหมือนกัน
อยากให้คนแบบว่าตั้งใจดื่มด่ำกับเรื่องนี้เต็มที่
ใช่ครับ
อ่าและไอ้เรื่องความแซ่บความอะไรเนี่ยเมื่อกี้คุณเล่าไว้ ยังไม่ละเอียดพอขอขยายความหน่อยได้ไหมคือยังไง
ต้องแซบเบอร์ไหน
อันนี้คือก็ก็ขอให้แบบ เนาะ เป็นงานอ่ะ enjoy นิดนึงใช่ครับ
enjoy กับเรื่องนี้ เออ
ไม่ขวยเขิน
ไม่ไม่ติดเขินอ่ะถูกต้องใช่ครับ
อ่าจับพลิกท่า
อ่า
ค่ะค่ะอย่างนี้เลยคะ
ใช่ ครับผม
ยกไหมยกไหมคะ สูงสูงอีกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาก็คือพอคว้าปุ๊บท่าเลย
อ๋อ flow ให้มัน flip ให้มัน flow
อ่า จับหันหลังหน้านี่แนบไปเลยเอออย่างนี้เลยโอเค
แหม เดาทางไม่ออกเลยว่า เส้นเรื่องจะเป็นยังไงขอใช้คำแพรวแล้วกันตอนนี้สิบแปดคนคุณตัดสินใจเลยนะครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับ
ดับไฟ
มาดู ดับไปยี่สิบสี่คนเหลือหกคนเอาแล้วเอาแล้วเอาหน้าเอาหน้า โอเค ดูกันไปยาวๆลงไปหาข่าวหน้างานก่อน
แม่
โมไมลูกยายโอไปละทำไมอ่ะ
คือเรื่องบนเตียงอะ
อืม
แซ่บถึงใจพี่แน่
นั่นแน่โอ้โห
ร้อยแปดท่า
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
ร้อยแปดท่าในห้านาที
โอ้โห
แน่
เหวี่ยงฟัดพาดขึงจับมัดป่าจบอ๋ออะไรโอเค
อ่าโอเคโอเครู้ว่าดีอ่าแม่แม่ไม่อยู่ตั้งแต่แม่ไม่มานี่เอาใหญ่โอเคแต
ขายข่อง
แต่
แต่ไม่ชอบเรื่องมอมอไซค์เลยอะคือหนูเป็นคนที่มีเรื่องราวมอไซค์ไม่ดีแล้วทีนี้ก็
อืม
panic เรื่องมอไซค์
อ๋อ
ใช่คือ ไม่ไม่ไม่ชอบเลยแล้วยิ่งไป
เคยมอไซค์ฟั่มมาก่อนงี้เหรอหรือว่ายังไง
ใช่คือหนูอะเรียก Grab วินนี่แหละค่ะแล้วก็เหมือนเขาผ่าไฟแดงแล้วรถยนต์ก็มาบวกทำให้หนูอะก็ไอ้นี่ไปด้วย
อ๋อ
แต่ว่าคนขี่เขา
เคยประสบอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วก็ทำให้หนู
อืม
panic ตั้งแต่นั้นเลยก็เลยไม่ค่อยนั่งแล้วยิ่งไปไกลๆอ่ะอยากจะให้แบบนั่งรถยนต์ไปด้วยกันมากกว่า
อืม อ่า
ก็เข้าใจในความแยกกันไปแต่เราก็ยังจะเป็นห่วงเขาอยู่ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ามีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยนะฮะก็ไม่ค่อยโอเคกับมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่ อ่ะบุ๋มบิ๋มดับไฟเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนติดตลกค่ะ
ไม่ตลก ออกมานี่สิ
กูก็หลับแล้วอ่ะ
ทำไมเหรอ ทำไม คุณจะตลกทุกเวลาไม่ได้ตอนหน้าสิวหน้าขวานคุณก็ตลกเหรอ
บางทีมันก็เหมือนน้าเน็กไงที่น้าเน็กบอกอะว่าดึงๆมันก็ขำขึ้นมาเองอะ
ไม่ไม่ของผมนานๆทีของคุณยังไงคุณก็จะเล่นมุกไปทำพรื้อทำพรื้ออะไรของคุณไปเงี้ยเหรอ
ชอบแกล้งไงหนูเป็นคนชอบแกล้งใช่ค่ะแล้วก็แบบ
ชอบแกล้ง อ๋อจะใส่จะใส่แอะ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  ไปเจียวไม้ชนะก่อนแล้วก็แอะแอะอย่างเงี้ยเหรอ เออดีมึงปิดไฟไปดีแล้วไปเข้าไปเลย เดี๋ยวนะคุณแจซอนดับไฟนี่
อืมเรื่องการขับบิ๊กไบค์เหมือนกันค่ะแบบการคนที่จะขับบิ๊กไบค์อ่ะคือมันต้องใช้ความเร็วมากแล้วหนูอ่ะเป็นห่วงเขา
อืม อ๋อ อ๋อ
เราไม่อยากมานั่งพะวงทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่ะแม่หมอดับไฟไปตอนไหนเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้แหละค่ะ
เพิ่งดับเลยใช่ไหมทำไมฮะ
อืมหนูไม่ชอบนั่งมอไซค์เหมือนกันค่ะหนูเคยมีแฟนเก่าที่เขาขับบิ๊กไบค์แล้วเวลาฝนตกอะนะ
อืม อืม
ล้อมันดีดเข้าหัวหนูตอนหนูซ้อนท้ายเขา
อ๋อมีกระเด็นขึ้นหลังเลย
อ๋อ เราเซ็ตผมมาแล้วไง
กระเด็นคือเรียกว่ากระเด็นขึ้นหลังเลย
เออ
อ๋อ โอเคเข้าใจเข้าใจดูคนเปิดไฟให้เป็นกำลังใจบ้างดีกว่าเพิร์ทคุณเปิดไฟ
ค่ะ
ชอบตรงไหนอ่ะ
มอไซค์ไม่ติดเลยค่ะ
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยค่ะ
เรื่องบนเตียงติด
อ่า
ไม่นี่
ไหม
ไม่ติดเลยค่ะ
จริงจังไหมเราเป็นคนจริงจังไหมเราติดตลกไหมเราจริงจังไหม เราก็ตลกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นอะไรกันเป็นคนเป็นคนตลกแม้
เออ
เป็นคนตลก
กระทั่งเวลาซ้ำกันก็ตลกเหรอ
<laughs> ไม่คือเรื่องนั้นก็จริงจัง
อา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 เจ๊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 เงี้ยตลกตลกเหรอ
ไม่ก็เป็นคนตลกแต่ว่าเรื่องนั้นก็เป็นคนจริงจัง
อ่า อ๋อไม่ติดเลย
อืมไม่ติด
เราอะมาลีนไม่ติดเลย
ไม่ติดค่ะ แล้วก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ
อ๋อซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญหา
ใช่ ไม่มีปัญหาค่ะ
แล้วเวลาเวลาซ้ำกันจริงจังไหม
จริงจังสุดๆ
ไม่มีตลกไม่มีตลก
ไม่มีค่ะ เครียดเลย
มีเลยหน้าตามคำเครียดเลยโอเคเปล่งเสียงเปลี่ยนท่านี่ไม่มีแบบเอ๊ะเจ๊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 เพิ่มติดเพิ่มติดเพิ่มติดไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> เครียดเลย ไม่มีค่ะ
ไม่มีตลก
ใครจะไปทำอะไรแบบแอะ
อ่ะไม่รู้ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้
แอะ เออ
อ่ะเฟิร์น ไม่ติดเลย
ไม่ติดค่ะ
มอเตอร์ไซค์ติดไหม
ไม่ติดค่ะ
อ่าไม่ติดโอเค
ก็คือเอาจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่อึดถึกทนอยู่
อ่ะเฮ้ยขอน้ำร้อนสักกาเถอะว่าเฮ้ย เราต้องอยู่กันอีกหลายสัปดาห์
เห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วว่าหนูอึดถึกทน
อ่า อ่า
ขนาดหนูเป็นอย่างนี้หนูยังมาเลย
อ่า จริงๆแล้วเสียงเสียงเราสดใสกว่านี้
เห็นไหมหนูสู้หนูสู้ชีวิต ใช่ใช่
เออเป็นเพราะไอ้สร้อยตรงนี้มัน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 บังเส้นเสียงหรือเปล่า
มันน่าจะรัดเยอะไป
อ๋อโอเค
อยากซื้อยาพ่นคอให้อีเฟิร์น
โอเค อ่ะพลอย มอเตอร์ไซค์ยังไง
หนูก็ไม่ได้ติดนะคะ
ไม่ติดอาชีพการงานเขา
ไม่ติดค่ะ
ความจริงจังเวลา สะบึ้มกัน
หนูจริงจังตลอดเวลา
จริงจัง
ใช่
ไม่มีตลกโปกฮา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแบบว่าไปแบบเตาะไปเตาะไปจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจีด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 ี
จังเขาจริงจัง
ดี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 ไม่มีจริงจัง
จริงจัง
โอ้โหเอาละ คุณฮะขอให้กล้องและตัวจับมาที่โพเดียมหลังแล้วพบว่าน้ำเป็นแสงสว่างเดียวเรียกว่าท่ามกลางความมืดมิด
เหลือยี่น้ำคนเดียว
น้ำนี่สว่างโดดเด้งขึ้นมาเลยทีเดียวน้ำคุณเห็นอะไรในตัวผู้ชายคนนี้
เอาเรื่องเซ็กเรื่องแรกเลยนะคะ
อ่า
หนู <laughs> ไม่คือหนูรู้หนูเป็นคนจริงจังเรื่องเซ็ก
อืม
รู้สึกว่าการจะมีสักครั้งหนึ่งอ่ะต้องมีคุณภาพ
อ่า
ใช่แล้วก็เซ็กอะมันสำคัญกับชีวิตคู่ไม่ใช่แค่เรื่องลามกแต่ว่ามันทำให้เติมความรักให้กันทำให้เรามีความคลั่งไคล้กันมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนแบบเดียวกันในเรื่องนี้
อ่า ทำมันอย่างจริงจังมากเรียกว่าเอาสมุดขึ้นมาจดเลย
แต่หนูไม่บอกนะว่าหนูแซ่บไหมต้องต้องลอง
นี่ โอ้โหเรียกว่าจริงจัง
ใช่แล้วก็
ถ่ายวิดีโอเอาไว้แบบว่าแก้งานในภายภาคหน้าเลย
เดี๋ยวนะลองไปดูว่าหนูจริงจังแค่ไหน
เออ
ฮะ
อ่ะแล้ว
ดูดูดูด้วยวิธีไหนล่ะฮะ
จะต่อยน้าซะแล้ว
อะสเปคน้าเป็นสเปคมันไง
อะไร
น้าเป็นสเปคไอ้น้ำไงมันชอบแบบแก่ๆดูป่วยๆย่อยง่ายใกล้
ใช่ แก่ๆใกล้ๆแล้วอ่ะ
อ๋อที่ว่าชอบแก่ๆใกล้ตาย
แล้วอ่ะ เออ
อย่ายุ่งกับกูโอเคดูไปไม่เป็นมงคลละ เหนื่อยกับรายการนี้แล้วกัน ดับไปนานหรือยังอ่ะ
เมื่อกี้ค่ะ
เมื่อกี้เลย
ตอนหนูเห็นบิ๊กไบค์อ่ะได้ยินคำว่าบิ๊กไบค์หนูรู้สึก
ไม่ได้เลย
หนูไม่ได้กลัวความไม่ได้กลัวความเร็วหนูก็เคยสอน
อืม อืม
หนูอยากถามว่าเหมือนตอนแป๊บๆที่ในวิทยา
อืม
ขอโทษนะคะขับเอ่อ naked ใช่ไหมคะ คาวาหรือว่า ซี บี ค่ะ
คาวาซากิครับ
ก็นั่นแหละค่ะ นั่นคือเหตุผลค่ะ เพราะว่าแฟนเก่าหนูขับคาวาค่ะ
อ๋อยี่ห้อมอเตอร์ไซค์ตรงกับที่แฟนเก่าเคยขี่
ขอโทษนะ
สบายละ โอเคเอาละ ตอนนี้ที่แน่ๆนะฮะมีสาวโสดหกคน ที่บอกเลยว่าคุณใช่ทุกเรื่อง ไลฟ์สไตล์ของคุณ อาชีพการงานของคุณ บรรยากาศยามสุยกุ้ยปุยตุ้ยกันโอเคพวกเธอเป็นทั้งหกทั้งหกสาวเป็นคนจริงจังหมด
เออก็จริงจัง
พวกติดตลกพวกติงต้องพวกอะไรดับไฟ
ลาก่อยไปแล้ว
อ่า
ปิดไฟไปเรียบร้อย
ใช้คำว่าลาก่อยไปแล้ว
ลาก่อยไปแล้ว
แต่ตอนนี้หกสาวที่อยู่กับคุณตอนนี้เธอยังจะอยู่กับคุณ ไปจนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าเรามาดูสิ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เรื่องที่เขาเซนซิทีฟมากเรื่องที่เขาบอบบางมากๆและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณครับไปครับ